เห็นแล้วเห็นแล้วมีแต่บักหอยเห็นแล้วป๊าดพี่น้องพี่น้องเอ้ยพี่น้อง มีแต่บักหอยอีหลีตัวนี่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 แม่นแล้วแม่นแล้วแต่ว่านี่ เห็นแล้วหูแล้วนี่มึง สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้า วันนี้ฉายเดี่ยวนะจ๊ะ <laughs> อันพอดีแพทเลิกงานแล้วแพทก็เลยเห็นแดดมันดี ก็เลย แต่ว่าก็สิเลาะมาเบิ่งซื่อๆแดดดีแต่ว่าก็แดดหูเปิดๆจ้ะแพทก็เลยสิมาเลาะเบิ่งดงบักหอย อันแรงไม้เนาะจ้ะเนาะว่า แล้วสิหลายปานใดล่ะกะ น้ำมันสิลงคักปานใดบ่ได้เอาอุปกรณ์มาแล้วจ้ะสิพาพ่อแม่พี่น้องมาเลาะเบิ่ง แล้วก็ตั้งมาย่างชมบรรยากาศเนาะ ว่าสิมาให้ท่านแดดแดดไปนี่จากซ้ำ ว่าแดดดีแดดดีขับรถมาแดดดีดีจ้ะแต่ว่าตอนนี้แดดแล่นนี่จากมาดามแล้ว <laughs> เดี๋ยวจะพามาเบิ่งว่า น้ำมันลงขนาดใดเนาะ บักหอยเป็นตามาเก็บบ่เนาะจ้ะเนาะ พอดีเมื่อกี้โทรศัพท์มีสายเข้าด้วยจ้ะพ่อแม่พี่น้อง บรรยากาศ ถึงจะบ่มีแดดแต่ก็สดชื่นอยู่เด้อจ้ะเด้อแจ่มใสอยู่เนาะ สิพามาดูดงหอย มันบ่ได้อยู่ไกลจากบ้านแพทย์ดอก <laughs> แพทย์ทำบ่เคยหูว่ามีหอย <laughs> แพทย์บ่เคยหูจักเทื่อว่ามีหอยหลายขนาดนี้แต่จะมาเบิ่งว่ามันน้ำมันจะลงขนาดใดอันขาวๆนี่มันเป็นป้ายของผ้าพันคอเด้อจ้ะเด้อ ขาวๆนี่ เป็นป้ายของผ้าพันคอจ้ะ บริเวณรอบๆเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูทะเลนะจ๊ะให้ยางพ้นคนไปก่อน ผู้เฒ่า เขาต้องรักษาระยะห่างเนาะพี่น้องเนาะผู้เฒ่านี่เพิ่นจะมีภูมิต้านทานบ่ค่อยหลายเนาะ ส่วนมากคนที่เป็นไอ้ติดโรคกับผู้เฒ่าเนาะ ก็รักษาระยะห่างเพิ่นไว้แน่ ตอนนี้ก็มาถึงทะเลแล้วนะจ๊ะพ่อแม่พี่น้องจ๋า อันผู้เฒ่าเพิ่นหลบทางให้แล้ว <laughs> บ่ได้ท้ายเพิ่นดอกจานเพิ่นว่า จะพาลงสู่ทะเลนะจ๊ะ อันมองนี่เป็นมองหยังหัวว่าพี่น้องเป็นป่ากระเทียมที่แพทเคยมาเก็บเด้อจ้ะเด้อมันที่นี่เขาล้อมรั้วเบิดแล้ว เขาล้อมรั้วหมดแล้วแถวเนี้ยกระเทียมเราจะไม่ขึ้นจะไม่มีกระเทียม กระเทียมโทนได้นี่แถวนี้นะ เนี่ย แถวนี้เป็นกระเทียมโทน บ่ขึ้นก็บ่เป็นหยัง เอ้า เขาล้อมรั้วไว้ตรงนี้ จะพาลงไปนะจ๊ะคนหลายหลายในทะเลพี่น้องเอ้ย คนยังจังหลายค่ะแท้ คุณนะเต็มอยู่ทางปุ่นคุณนะมีแต่คนเด้อจ้ะเด้อเต็มเลย เรามาดูกันว่าหอยเยอะขนาดไหน น้ำใสติ้งลิงพี่น้อง เสียดายแต่น้ำบ่ลง เอาเราค่อยจะไปจังใดนี่ เราค่อยจะไปยังไงเนี่ย <laughs> ค่อยมีรองเท้าบูทอยู่ ค่อยจะเดินข้ามไปยังไงเนี่ย พ่อแม่พี่น้องจ๋า อยากย่างข้ามลงไปผุ่นไปเบิง ไปได้ไหม ไปตาไปได้บ่ น้ำสิเข้ารองเท้าบูทบ่ อย่าเข้าเด้อ อุ๊ฟ ข้ามมาได้แล้วพ่อแม่พี่น้อง มีแต่บักหอย แต่ตัวนี้เป็นหอยตายเด้อจ้ะเด้อ เป็นหอย นี่ โอ้ย โตเป็นแต่ โอ้ย ตายก็มี โตตาย อันนี้โต มันเป็นตามีทรายบ่ น้ำลงแต่ลงไม่เยอะนะจ๊ะ มื้อนั้นอันที่ผึ้งเรามาแล้วว่ามันต้องน้ำลงหลายๆ มันเต็มพื้นไปจังซี่น่ะ พ่อแม่พี่น้องจ๋า แพทพาพ่อแม่พี่น้องมาเบิ่งไว้ซื่อๆ ว่าน้ำมันใสไปตาเก็บบ่ แต่เพิ่นก็ว่ามันก็ใสแหละจ้ะ นี่ นี่ ใสจ้ะ น้ำใส น้ำใส น้ำใสไหลเย็น เห็นตัวหอยเลยจ้ะ นี่ เต็มเลยจ้ะ นี่ หอย หอยนะจ๊ะ หอย แต่วันนี้ไม่ได้เอาอุปกรณ์มานะจ๊ะ มื้อนี้บ่ใส มื้อนี้มันเป็นไข่น้ำขุ่น น้ำมันต้องลงคักๆ มันค่อยสิเห็นหอยหลายๆ เนาะ โอ้ย พี่ผึ้งลาวว่าน้ำมันลงช่วงเที่ยง ช่วงเที่ยงก็คือสิบ่ได้กินนำเพิ่นแหละ เฮ็ดงานอยู่ช่วงเที่ยง ต้องรอเสาร์อาทิตย์เนาะจ้ะเนาะ นี่ สงสัยสิแม่นโขดหินแถวนี้ล่ะนี่ มันก็จะ เวลาน้ำลงมันก็จะเต็มไปพุ้นละเนาะ หอยก็ได้ ส่ำนี่ก็ยังเห็นอยู่ แต่ส่วนมากคือมีแต่หอย คือกันกับหอยตาย เป็นก็มีอยู่จ้ะ ตัวหอยนี่ตัวเกลี้ยงอยู่นะ ตัวหอยนี่ตัวเกลี้ยงอยู่เนาะ นี่ไปเบิ่งเด้อจ้ะเด้อ นี่โตหอย เออ เกลี้ยงดีค่ะพี่น้อง เบิ่ง เบิ่ง นี่ไหม หูแล้ว เดี๋ยวพาสิเก็บไปจักสองสามโต เก็บไปสองสามตัวไปลองชิมดูเนาะ น้ำมันต้องลงไปฮอดพุ้นน่ะ มันค่อยจะเห็นโตหอยแบบกองจูนพูนอยู่ แล้วถ่ายให้เบิ่งมื้อนั้นเนี่ย เบิ่งนำคลิปลาว พ่อแม่พี่น้องข่อยเอ้ย ข่อยว่า มันมาคือหลายคักแท้ ก้อนหินก็สวยเนาะ ก้อนหินก็งามแพทก็เคยมางานกับแฟนอยู่ไดแต่ว่าถึงช่วงที่น้ำเพิ่นบ่ลง ถึงช่วงที่น้ำบ่ลง ก็เลยบ่ได้เห็นโตหอย หลายก็เคยมาเก็บว่าน้ำจังสี่อยู่จ้ะ เคยมาเก็บไว้นั่นริมๆนี่เนาะ แต่จำบ่ได้แล้วว่าตอนนั้นมันมีดินหรือบ่มี ไปเบิ่งโขดหินมองหันดูเนาะ จะไปดูโขดหิน เป็นไดพี่น้องบรรยากาศ <laughs> บรรยากาศ มันบ่มีลมมันดีหมองนี่แหละ บ่แม่นมื้อใดน้ำลงลมวือวือซะละเนาะพ่อแม่พี่น้องจ๋าน่ะเห็นขี้ฟ้าบ่ ขี้ฟ้าบังแดดไว้ <laughs> เอารูปสวยๆหน่อยเซลฟี่หน่อยเซลฟี่หน่อย อ๋อตัวนี้นี่ เจ้าก็ออกมาอยู่เรื่อยเนาะขาวเครื่องกับเบอร์ โอเค มื้อนี้พามาเลาะชม กินลมชมวิวเด้อจ้ะเด้อ บ่ได้โทรหาพี่จอยเพราะว่า คิดว่าสิบ่ได้มาเก็บหยังอะจ้ะ มื้ออื่นนัดกันอยู่ มื้ออื่นมื้อเฮือนี่ นัดกันอยู่ เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งโขดหินหม่องหัน มันมีหอยหลายบ่ น้ำต้องลงประมาณ50%แล้วค่อยจะเห็นโตหอยนอนเองเลงลางๆอยู่เนาะ แต่มีกุ้งคือกันนี่พี่น้องจ๋า แต่มีกุ้งอยู่เด้อ เนาะ เดี๋ยวแพรจะถ่ายให้เบิ่งเด้อนี่แหม แพรว่าไปแต่มีกุ้งอยู่เด้อนี่ มองที่แพรไปสอนกุ้งนะมันทะเลฟังทะเลเดียวกันเนี่ยมันอีกฝั่งผุ่นเนาะ ฝั่งผุ่นผุ่น แม่นบ่แม่นดอกสีไปทั่วทีบทั่วแดนแพทก็ได้ ก็ฟังนั่นแหละแต่ว่ามันเยื่องไปทางพูนพุ่นนะ ทะเลเดียวกันนี่แหละจ้ะ อันนี้ถ้าน้ำบ่ลงนี่บ่ได้กินเลยวะ บ่มีโตหอยเลย โตหอยต้องอยู่เลิกๆพุ่นนะ ดูบรรยากาศนะจ๊ะพี่น้องจ๋า ชมบรรยากาศไปก่อนเด้อ เดี๋ยวจะพามาลุยนะ เก็บแต่กระเทียมหลายอย่างพี่น้องเบื่อนะ โอ้ยตัวนี้ถือมาตั้งโดนตั้งนานห้อยตายพี่น้องกำไปกำมาไปกับว่าแล้วคือเป็นสีหลุม ลมลม ผุน ฟาร์มแกะฟาร์มแพะนะจ๊ะ ถยางมานี่ก็มาเจอฟาร์มเขาเจ้าใครอยู่แพะตัดลัดมาพี่ ตอนนั้นบ่เห็นมีแกะมีแพะนะ ทะเลมันก็งาม โอ้ย ข่อยตกใจเจ้า <laughs> พี่น้อง อ๋อ ย่างมานี่มันก็ลงนี่ได้ อุ้ย คือโตใหญ่คักแท้ <laughs> ไม่มีอะไรมาฝากนะจ๊ะ ไม่มีเลย ไม่มีอะไรมาฝากเลย จะมาดูหอย สิพาพ่อแม่พี่น้องมาเบิ่งทำเลเก็บหอย พาพี่น้องมาเบิ่งคลื่น มันก็บ่คือหม่องที่แพทไปเก็บ โอ้ย พี่น้องเอ้ย นี่เบิ่ง บักหอยโตเกลี้ยงดี แพทว่าลาวจะอ้วน ลาวจะบ่มีดินดอกเนี่ย เนาะ แต่ว่านี่ตายเบิดเลย มีแต่บักหอยตายออดหลอดนี่ นี่ มีแต่หอยตายออดหลอดเลย ทางลงไปเนี่ยมันเลิกๆ มันคือสิหลายเติบอยู่ เนาะ ในโขดหินนี่ก็ไม่มี บ่มีจ้ะ บ่มี มีแต่หอยตาย น้ำลงเดี๋ยวสิพามาเบิ่งใหม่เด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวจะพามาดูใหม่นะ ตอนน้ำลงเนี่ย เบิ่ง ดูบรรยากาศสวยงามบ่ล่ะ นี่ ทะเลเดียวกันนั่นแหละ ก็ที่แพทไปเก็บหอยทางพุ้นกับไปเอาอันนี้ น้ำแล้วก็ใสคือกันฝั่งนี้ ใสสะอาดน่ากินเนาะ อันนี้ที่ตายๆ นี่สงสัย อันนกลาวกินเบิดจ้ะ นะ สวย สวยงาม คักเด้อ ไปได้พาไปเบิ่งมุมนั่นอีกเนาะ เบิ่งคนพายเรือพี่น้อง พาซูมให้เบิ่งเด้อ เห็นบ่คนพายเรือ <laughs> แดดกำลังเริ่มมาแล้วพี่น้องจ๋า แดดกำลังเริ่มมาแล้ว วันนี้มาดามมีบรรยากาศวิวบรรยากาศชายทะเลสวยงามมาฝากพี่น้องเดี๋ยวจะได้ บ่ได้พาไปเก็บกระเทียม ย่านพ่อแม่พี่น้องเบื่อ <laughs> แต่สิได้ไปเก็บมาไว้อีกอยู่จ้ะ เพราะว่ามื้อนั้นที่น้องเก็บน่ะ ให้เพิ่นไปเบิดเลยจ้ะ ถ้าจะได้ไปเก็บมาคั่นไว้ให้กินอีกอยู่ ว่าแพทพันเด็ก บ่ทันได้มีเลย มื้อนั้นที่คั่นน่ะ เพิ่นบ่ได้กินสู่พ่อแม่พี่น้องเบิ่งซ้ำ เห็นบ่ ลาวตาย แพทนึกว่าลาวเป็น อัน บ่ได้กินสู่เบิ่งซ้ำ เบิดแล้วจ้ะ มื้อนั้นมาฮอดก็พากันกิน พากันหาข้าวหาน้ำสู่กันกิน แล้วก็ออกไปเก็บกระเทียมกันเนาะ ม่วนหลาย แต่โคบๆ อยู่ แต่ว่ากับพากันตรวจโรคทุกคนเลยเด้อจ้ะเด้อก่อนสิมาหากัน โดยเฉพาะแพทกับพี่จอยนี่ตรวจเป็นประจำนะจ๊ะเพราะว่า พวกแพทอยู่ในกลุ่มคนหลาย โรงงานแพทเป็นโรงงานใหญ่เจอผู้คนหลาย แพทกับพี่จอยก็เลยต้องตรวจอยู่ตลอดจ้ะ นี่ เจ้าสิเป็นหรือเจ้าสิตายตัวนี้ ข่อยก็อยากสิเอาไปลองเบิง น้ำใสติ้งหลิงหอยตาย แต่หอยตายหมองนี่มันต้องลงเลิก กองจูนพูนอยู่มื้อนั้นที่เราให้เบิ่งอ่ะพี่น้องแค่แจกผ้าพ่อแม่พี่น้องมาเบิ่งฟิวนั่นไหม สงสัยน้ำต้องลงเลิกไปพูนพุ่นละมั้งอยู่พูนพูน เนาะ มันก็สิกองจูนพูนอยู่ นี่ก็ลงอยู่แต่ลงบ่หลาย คันกองจูนพูนสันมาเห็นในสันแพทสิห้องตายอยู่แท้ เป็นเต็มๆอยู่ เราคือสิบ่มีดินดอก เพราะว่าเรา ก็อยู่เลิกเติบนะ เห็นบ่พี่น้องพี่น้องพี่น้องเห็นยังเห็นยังนั่นน่ะ บุ้ยมีแต่เปลือกหอยได้นั่นมึง อุ้ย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  อย่าเปียกข่อยเด้อข่อยบ่ได้เอาสุดยานอวกาศข่อยมาแหม เฮ้ย พี่น้องจ้า นี่เห็นแล้วเห็นแล้วมีแต่บักหอยเห็นแล้วป๊าดพี่น้องพี่น้องเอ้ยพี่น้อง มีแต่บักหอยอีหลีตัวนี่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 แม่นแล้วแม่นแล้วแต่ว่านี่ เห็นแล้วหูแล้วนี่มึงเป็นเต็มเต็มอยู่มีแต่บักหอยแต่ส่วนมากมันตายเด้ แต่ที่เป็นก็อาจจะมีแหละจ้ะ แต่ส่วนมากก็ตายเนาะมึง ป๊าด กองเต็มอยู่นั่นเห็นบ่ ไห <laughs> ผู้บ่าวพายเรือคุณนะพี่น้อง <laughs> ซ้ำนี่ก็เอาแต่น้ำก็บ่ค่อยเย็นปานใดนะโอ้ยสิเปียกแขนเสือแพทบ่เอา เพราะว่านี่บ่ได้ใส่ถุงมือบ่ได้ใส่หยังมานะพี่น้องจ๋าเต็มอยู่ ปาด มีแต่บักหอยเนาะหวาย เห็นแล้วเจอแล้วเจอแล้ว เต็มอยู่เนาะ อู้น้ำเกือบเข่ารองเท้านะจ๊ะ หูแล้วมันก็คือสิเต็มไปพุ่นแล้วเนาะพุ่นน่ะน้ำลงมันก็จะจูนพูนลงไปพุ่นแหละ ตายก็มีเป็นก็มี ที่เราตายนะ นกก็กินจ้ะนกกินแล้ว ว่านกหลาย อาหารนกไปเนาะ รู้แล้วรู้แล้ว รู้แล้ว รู้แล้วรู้แล้ว ว่าเธออยู่จังซี่ เดี๋ยวมื้อหน้าสิพาเช็คน้ำดีๆสิพามาลองนะจ๊ะ ลองเก็บไปกินเนาะพี่น้องเนาะ นี่ก็ใช่ มันมีแต่โตตายเด้ตัวนี้นี่ เห็นบ่ มีแต่โตตาย ตัวนี้เป็นหูเลย ตัวนี้เป็นนี่ เราไปลองมึง ตัวนี้หน่อยเป็นเต้าหน่วยงามงามพี่น้องเนาะ สวยสวย หน่วยงามอยู่ เอ้ยไปลองจักหน่อยดิตัวนี้ก็เป็น นี่แหมหน่วยงามข้างนอกพี่น้องเนาะนี่ อุ้ยหน่วยเกี่ยงขลอนดีคักแหม ตัวไหนเห็นบ่แล้วเป็นแล้วอาปากนะแต่เราค่ายดินให้เรากินขี้ดินทรายกับบ่หู อันนี้มาดามก็ไม่รู้นะจ๊ะ ตอบมาด่วนว่าเธอทำอะไรเนี่ย เธอ เนี่ยเอ้า <laughs> วิคือห้องดัง <laughs> จ้ะ ตอนนี้เดี๋ยวจะลองไปกินดูเนาะ ไปต้มกินเบิง หนึ่งกินเบิงว่าเจ้าจะเป็นแนวใดนี่โอ้ยพี่น้องจ๋า เบิงเบิงเบิงหอยแครงโอ้ย หน่วยบักใหญ่หนึ่ง เอาละ ได้ที่คอยแล้ว รู้แล้ว แพทก็เคยมายางกับแฟนตลอดเด้ แต่บ่รู้ว่ามันมีบักหอยหลายขนาดนี้ นี่จ้ะ มีแต่น้อยอันห้อยหน่วยเพิ่นตายเนาะ หอยแข้งหอยข้างมันบ่มีดิน มันบ่มีดินมาสั่นโอ๊ยจะว่าเว้าอีหยัง มันบ่มีอันอีหยังล่ะ เขาเอิ้นอีหยังพี่น้อง เดี๋ยวหาเก็บเอาโตเป็นๆเพิ่นไปลองกินเบิ่ง มาดามต้องพิสูจน์ด้วยตัวเองนะ พิสูจน์ด้วยตัวเองเนาะ เฮ้ยตายบักหอยตาย มีแต่บักหอยตาย มีแต่เนื้อบักหอยตาย แล้วลงไปเลิกๆมื้อนั้นที่พี่แล้วทานบ่ได้ตายจังซี่พี่น้องมันมีแต่บักหอยเป็น มันกองจูนพูนอยู่ แพทย์ละอ่อนซ่อนนี่ หน่วยงามเถอะเด้อ เนาะ อย่าไล่ตาเด้อพี่น้องแพทย์ยางอันนี้น้ำ เสียลองเอาไปกินเบิ่งว่ามันมีดินหรือบ่มี สันได้ มันจะได้มื้อหน้าจะได้บ่ต้องไปไกล มันอยู่ไกลๆเฮือนตะของนี่นะ เนี่ยจ้ะ น้ำเย็นเจี๊ยบเลยเมื่อกี้ว่าบ่เย็นเย็นแล้วจ้ะ <laughs> นี่ นี่โอ้ งามงามหน่วยบักหอยงามงาม เอาซ้ำนี่ล่ะจ้ะ ไปลองกินเบิ่งซื้อ เนาะนี่โอ้ยบักหอยอันนี้ หอยข้างเห็นบ่ สิได้พามาเก็บเจ้าสิเอิ้นบักหอยแข้งหรือบักหอยข้างดีบักหอยแข้งคือสิบ่มีเลือดจ้ะ ก็แพทย์จะเอิ้นหอยข้างนี่ ตัวนี้เป็นเด้อจ้ะเด้อ อุ้ยเลิศหรูแห้งพี่น้องจ๋า ถ้าบ่มีดินนี่เลิศแห้ง แล้วกัน หน่วยหอยมันสะอาดน้ำนะแม่นี่ ถ้าบ่มีดินอุ้ยฝนตัวนั้น พี่น้องเอ้ยรองเท้าแพทจะสู้ไหวบ่ โตบักไงหนึ่งน่ะไหม บักหอยข้างหน่วยนั่นน่ะนะเห็นบ่เป็นได้นั่นน่ะนะอ้าปากอยู่นั่น เฮ็ดจังได เอาจังไดเอาบ่ได้แท้ น้ำสิเข้ารองเท้า ลงไปบ่ได้ดอก อ้อมๆว้ายบ่ได้บ่ได้พี่น้องน้ำจะเข้ารองเท้า ไม่ได้จ้ะไม่ได้ <laughs> หน่วยบอกไงหนึ่ง ไว้เนื้อได้น้ำลงแล้วจะพามาเก็บ เนาะ มันน่ะเลิศเด้อพี่น้องนี่เด้อ นี่มีแต่บักหอยเด้อนี่ หน่วยเป็นก็มีเด้อนี่ว่ามันมีแต่หน่วยตายเด้อ เลิศเลิศเดี๋ยวลองดูนะ เดี๋ยวจะพาพี่น้องลองดู มันจะเลิศจู้เนาะ แดดก็มาแล้วโอ้ยสุดยอดอีหลีนี่นี่จ้ะ นี่บักหอยจูบก็มีเห็นบ่นี่ ตัวนี้หน่วยตายแท้ตาย นี่ได้ เหลือก็หน่วยงามๆไปลองกินเบิ่ง นะ หน่วยหอยไปตาอ้วนดีให้ เห็นบ่พี่น้องจ๋า เธอเหมือนจะอ้วนมากเลยนะ หลายๆหน่วยอยู่ ซ้ำสิไปลองกินนี่ ไปต้ม เดี๋ยวสิมีหนูทดลองยา หนูบ่อน <laughs> อันใดก็ให้หนูบ่อนทดลองยา นั่งมักลอง ตัวนี้ก็เป็นนะจ๊ะเด้อ หน่วยนี้หน่วยใหญ่ค่ะ เคาะตัวนี้ออกดูนี่ จ้ะ ถ้ามันนี่โอ้ย เดี๋ยวจะพาพี่จอยมาเก็บเที่ยวนาเที่ยวรุ่นถ้าน้องมากอะ ให้เก็บแถวนี้แล้วถ้ามันโอเคเนาะ จอบแต่น้ำลงก็มาเก็บส่วนตัว หน่วยนี้หน่อยผดเบาแล้วเนาะ นี่ก็ลองมึงดูหน่อยๆแล้วจะอ้วนบ่เนาะ นี่ไหม นี่แหละจ้ะได้หลายหน่วยเติบอยู่เนาะ ได้หลายอยู่ ลองดูนะจ๊ะลองดู หน่วยนี้โอ้ยนั่น <laughs> เดี๋ยวพระจะตั้งก่อนพระจะย่างลงไปให้เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ พอดีแดดมากพ่อแม่พี่น้อง ตั้งวิวให้เบิ่งเนาะ พ่อแม่พี่น้องมันละเลิศคักเบิ่งเบิ่งหน่วยบักหอยงามงามเห็นบ่จ้ะงามเนาะ หน่วยบักหอยยังจะงามคักแท้จ้ะ อุ้ยสุดยอดเนาะนี่เอาอีกแล้วย่องบ่ได้แตกเคิบ เน่า <laughs> บ่มีโตหอย แต่ว่าหน่วยเราเกี่ยงงามงามจ้ะนี่เบิ่งติล่ะเนาะพ่อแม่พี่น้องจ้ะ อุ้ยสุดยอดสุดยอดจ้ะนี่เห็นบ่ เดี๋ยวเราจะถ่ายรูป สุดยอดสุดยอดจ้ะพ่อแม่พี่น้อง อัน ไปเดี๋ยวอันคลิปนี้แพทก็จะฝากไว้ซ้ำนี่ละจ้ะเนาะพามาเบิงพามาเบิงซื่อๆเดี๋ยวจะเอาอันที่เก็บเนี่ยเดี๋ยวจะหอบเอาเดี๋ยวสิหอบเมื่อละกะสิลองไปต้มกินเบิงเนาะไปต้มถ้ามันมีทรายก็แสดงว่าบ่คือก็สิพาไปเก็บทางที่เคยพาไปเนาะนี่ก็ทางพุ่นก็หลายคือกันแต่ว่ามันไกลบ้านเด้อคันได้มองไม้มองนี่ถ้าบ่มีทรายมันจะแจ๋วแห้งพ่อแม่พี่น้องจ้ะ ไปคลิปนี้ก็ฝากไว้ซ้ำนี่จ้ะอุ้ยกำลังแดดออกพอดีเลยท่านแดดอยู่แต่ละมาดามนี่เจ้าสิได้วิตามินซีเนาะ โดนแล้วเป็นวินเป็นเวียนบ่ค่อยได้แดดพ่อแม่พี่น้องจ๋ามันรับแดดบ่เพียงพอเนาะจ้ะเนาะ เอารูปสวยๆ นี่ ยามใดก็ยามนั้นไปไป พูดถึงว่าอันบ่ค่อยได้รับแดดมันเลยวินจ้ะพ่อแม่พี่น้องแพทก็ วันที่31สิได้ไปหาหมอเดี๋ยวอันวันศุกร์นี่สิไปเจาะเลือดอีกเจาะเลือดเกี่ยวกับโรคภูมิแพ้ล่ะกะ เพราะว่าแพทย์ยังเป็นวินเป็นเวียนอยู่นะแม่พ่อแม่พี่น้องล่ะกะวันที่31ก็จะไปหาหมออีกเทื่อนึงเนาะว่ามันเป็นหยังมันเป็นจังไดซั่นน่ะเช็คหลังจากที่เพิ่นให้ยามากินแต่แพทย์ลักบ่กินยาโดนแล้วแพทย์เป็นแบบ แพทย์รู้สึกบ่ดีจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้ะกินยาหลายเนาะเลยลักเช้ากินเขาให้กินเช้ากินแลงแพทย์บ่กินจ้ะ <laughs> สั้นละจ้ะคลิปนี้ก็ฝากไว้ซ้ำนี้เด้อพ่อแม่พี่น้องจากไปด้วยทะเลอันสวยงามพ่อแม่พี่น้องจ้ะโอ้ยพุ่นนะเบิ่งเบิ่งเบิ่งบรรยากาศทะเลเนาะพี่น้องจ๋ามาดามนั่งสวยอยู่ในทะเลนะจ๊ะแดดก็ดีไปละจ้ะ เอาคลิปสั้นๆ ก็บ่สั้นปานใดเนาะ ก็พอได้หายคึดฮอดกันเด้อจ้ะพ่อแม่พี่น้อง ก็บ่ได้พาเก็บหยังละจ้ะ พามาเบิ่งมาชมซื่อๆ เด้อจ้ะเด้อ ไป บ๊ายบายจ้า สวัสดีจ้า ขอบคุณทุกกำลังใจ ทุกคอมเมนต์ ทุกไลค์ ทุกแชร์เช่นเดิมเด้อจ้ะเด้อ พ่อแม่พี่น้องจ้า ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องหลายๆ เด้อจ้ะเด้อ ที่เป็นกำลังใจให้แพทเสมอมาเนาะจ้ะเนาะ ขอให้พ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คน สุขภาพร่างกายแข็งแรง ร่ำรวยเงินทองกันสู่ผู้สู่คนเด้อจ้ะเด้อ พ่อแม่พี่น้องจ๋า สำหรับคนที่เข้ามาใหม่อย่าลืมกดกระดิ่งนะจ๊ะ กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่ง จะได้บ่พลาดคลิปใหม่ๆ แล้วก็สามารถย้อนไปดูคลิปเก่าของมาดามได้เลย มีหลากหลายแนวหลากหลายแบบเนาะจ้ะพ่อแม่พี่น้อง เลือกเบิ่งกันได้เลยจ้ะ ทั้งเก็บเห็ด เก็บผัก เฮ็ดอาหาร เก็บหอย เก็บปู ตักกุ้ง มีเบิดจ้ะ ครบวงจรเนาะจ้ะเนาะ ไปแล้วจ้า สวัสดีจ้า รักนะจุ๊บๆ บ๊ายบายจ้า